เชิญเชิญไปอยู่กับ ไอ้เสียงดี เอ็น ที อาร์ เถอะ
อ่ะ เสียงดีอย่างอื่นไม่ดีก็ไม่เอานะคะ
อ๋อถ้าเกิดมันเสียงดีด้วยเอลดีด้วย
ไม่มีอะไรไม่มีใครดีเท่าคุณหรอก
คุณเคยร้องเหรอ
ไม่ต้องลองดูก็น่าจะรู้แล้วนะคะ
ไปเถอะคนสวย เอ็น ที อาร์ รอนาน
อุ๊ย
รัดเข็มขัด
ใครเราเหรอ
จะชาร์จแล้ว
อย่า
รัด รัดเข็มขัด
เธอ เอ็น ที อาร์ รอใครนาน แต่เราอะรอเธอนานมากเลยนะ แล้วโลล่ะคะ
โลอะไร
อ่ะ
บ้าหรือเปล่าฮะ
ก็พี่รอนานไงคะ
ไม่มีโลอะไรทั้งนั้นอ่ะส่งมาดิ
ไม่ค่ะ อยากไปหา อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง โอ้ พี่ พี่ทำอะไรกับเพื่อนหนู
ลงไปเลย
ทำไมอ่ะ
ชอบอ่อยคนอื่นลงไปเลย
เราชอบอ่อยแค่เธอนะ ไม่ เอาดีเธอไม่เขินแล้วเรา
คุณจะไม่มีวันได้ของดีของวอตซิตี้ไปหรอก
หืม
เข้าใจปะ
ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ได้อยากได้ของดีนะ เราอยากได้เธออ่ะ
เดี๋ยวจะออกแล้วไปอยู่กับเพื่อนไป
ทำไมล่ะคะ
ไปอยู่กับเพื่อนไป
ไม่ไหวแล้วเหรอ ไม่ไหวแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวจะออกไปหาทุย เดี๋ยวจะออกไปกินข้าวกันแล้ว
โอเคค่ะ
ลงมา
ตรงนี้เลยเหรอคะ
มากอดเดี๋ยวนี้
วิ ชอบ อะไรคะทำไมต้องกอดอกด้วย คือหันหลังนี่คือชอบให้เข้าข้างหลังเหรอคะ
บอกให้กอด
อ๋อ ชอบเข้าข้างหลังก็ไม่บอก แหม ไงกอดท่าไหนก็บอกนะคะ
ผมไม่ได้แผ่วเพราะผมไม่ได้กอดคุณ คุณเป็นคนกอดผมเอง
อะไร เรายังไม่ได้พูดสักคำเลยว่าคุณแผ่วอ่ะ คุณเป็นอะไรเนี่ย คุณเสียอาการอยู่เหรอ โอ้มาม่าโอ้นะ ไม่เสียอาการนะคะ
คนที่มัน คนที่มันเงียบอะมันไม่ได้แปลว่าเสียอาการเว้ย
จุ๊บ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 
เนี่ยจุ๊บจุ๊บอะเด็กเขาทำกัน
อ่ะก็หนูยังเด็กเนี่ยคะ
เป็นผู้ใหญ่เขาดูดแล้ว
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บนะคะ
เฮ้ยนี่ก็กอดจังพอแล้วมั้ง
<laughs> เดี๋ยวไม่รู้ไงคะว่าแบบรักจริง ไม่คือแบบชดเชยของเก่าด้วยไงโอ้ ขอแบบนานๆทีจะได้จับต้องแตะตัว คิดถึงอ่ะ
เริ่มกามเขาทุกวันแล้วนะ
ก็บอกแล้วว่าอยู่กับคนแถวนี้เยอะไปอะค่ะปกติก็จะเป็นคนเรียบร้อย
คนแถวกลาดเขียวใช่ไหม
เนี่ยค่ะคนตรงหน้าเนี่ยแหละอยู่อยู่แค่คนเดียว จะอยู่กับใครได้คะ
ทำไมวันนี้ลุกแรงจังวะ
เพราะว่าเมื่อคืนมีคนสอนอะไรบางอย่างมาค่ะ
นี่กูพลาดแล้ววะเนี่ยฮะ นี่กูพลาดเหรอวะเนี่ย
หืม ร้อนเหรอ
อะไร
เห็นเดินหนีอ่ะเดินหนีทำไมอ่ะ
มันร้อน จะเข้ามาในร่ม
อ่ะ กางร่มให้
กูทำอะไรลงไปวะนี่กูทำอะไรไปกู
เมื่อคืน
คนดู
เมื่อคืนมีพี่ชายสูตรขาวสอนว่า ด้านได้ไออดค่ะ
ใครสอนอีกอะ มันมันชื่ออะไร
หืม ชื่อแบ็คค่ะ ก็ไปถามเขามาว่าแบบถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าเราอ่ะไม่อยากเสียคนคนหนึ่งไปอ่ะเราจะต้องทำยังไงเขาก็เลยบอกว่า สั้นๆเลยนะ ด้านได้ไออด อ่ะ
อะไร
ไม่ก็เห็นพี่เงียบไงปกติพี่ไม่ค่อยเงียบอ่ะ
ตาแดง
ตาแดงเหรอคะ
หน้าจอก็แดงด้วยตอนนี้
หน้าแดงด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ครับ
ไม่ พี่อาจจะหน้าแดงก็ได้นะ
ผม ผมเคยชินกับคนอย่างแบบคุณนะครับผม
หนูจะบอกว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนนะคะ ว่าอาจจะหน้าแดงเพราะว่าถ้าอากาศร้อนไปนะ อ่ะ พี่ไม่คิดเหมือนหนูเหรอคะ
ไม่คิดครับ ผมไม่ได้คิดอะไรกับคุณนี่
แต่หนูคิดอะไรกับพี่นะคะ
มันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
อ่ะ
ใครๆก็คิดกับผม
แต่ว่ามันไม่ธรรมดาตรงที่พี่ครีมไงคะ อ่ะเงียบ
ว่าไง
ตาแดงอีกแล้วเหรอคะ
อ๋อไม่ครับ
ไม่เป็นห่วงนะ กลัวจะไม่แดงแค่ ตากลัวน่าจะแดงด้วย
ยิ่งคุยไปคุยมากลัวคอจะแดงด้วยอะดิ
แล้วอย่างอื่นล่ะคะกลัวแดงไหม
อาจจะเป็นม่วงนะ
สีสูดแหละ
หมายถึงทั้งตัวเนี่ย อาจจะเป็นจำจำม่วงม่วง เข้าใจปะ
ทำไมล่ะคะ
สรุปจะเอาไง
โดนกัดเหรอ
จะเอายังไงอะตอบก่อนจะเอายังไง
อยากกลับไปอยู่กับพี่เหมือนเดิมค่ะ
คุณเคยอยู่ด้วยเหรอ
ก็อยู่มาตลอด ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้
แต่ก็มีแวะไปหาพวก
และ
เอ็น ที อาร์
ไม่เคยเฉียดเลยค่ะ
แน่ใจเหรอ
นี่กับเขาว่าแน่ค่ะ พี่อยากให้ครีมเอายังไงคะ
ก้มต่ำ
อุ๊ย ตรงนี้เลยเหรอคะ
หมายถึงเพลง
อ๋อ ว่า
ไอ้เหี้ย
ชอบฟังเพลงแบบนี้เหรอพี่ชอบฟังเพลงไหม
ชอบ
แต่หนูร้องเพลงไม่เพออ่ะ หนูร้องอย่างอื่นได้อ่ะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอ
อืม
หมายถึงว่าไม่เชื่อว่าร้องเพลงไม่เพราะ
ไม่เชื่อว่าร้องอย่างอื่นได้ เอาเดมึงเล่นมาเองนะอ่ะเดกูเอากูงัดสุดบ้าง
หนูก็ร้องให้พี่ฟังอยู่ทุกวันอ่ะ
ไม่เคยได้ยินนะ ผิดคนหรือเปล่า
ร้องไห้ไงคะโถผิดคนหรือเปล่าพี่เห็นทะเลสาบรอบประเทศนี้ไหมคะน้ำตาคีบก็ครึ่งทะเลสาบแล้วอ่ะ
มีหน้านะ มันถึงสะท้อนภาพอีกาขนร่วงมาตลอด
ในนั้นมีแต่ภาพพี่หรือเปล่าคะพี่แหละขนร่วงเรา
ไม่ได้ร่วงนะ แว็ก
หมายถึงแว็กหนวดแหละ
เออ หนวด
หรือว่าไม่ใช่หนวดคะ
ก็มาดูเองดิ
จริงเหรอ ต้องดูข้างในหรือข้างนอกคะ
ได้หมดอะ
อุ๊ย งั้นขอดูข้างในก่อนได้ไหมคะแล้วค่อยไปดูข้างนอก
พอ พอกันทีคนอย่างคุณอะ ไปเร็วจะออกแล้ว
อ่ะ
เกินไปวันนี้ก็เกินไปนะวันนี้ก็เกินไป
คุณก็เกินไปแหละ
ไอชามป่ะ อุ๊ยแม่งรู้ทันว่ะ
ใช่แล้ว
ทำอะไรกันอะ
อะไรนะ
ทำอะไรกันพี่ชายสวัสดีครับ
เอามันลงไปทีดิ
อืมพี่ชาม
หึ
พี่ชามช่วงนี้พี่ชายพี่ชายพี่ชามตาแดงบ่อยมากเลยอ่ะบอกให้เขาไปเช็คหน่อยนะ
ว่าไง แล้วมึงทำแก้มอะไรของมึงไหนดูดิ
นี่ไง มันเป็นสีฟ้าไงไม่น่ารักเหรอ
เขาไปแล้วน่ะมึงลงรถอะ
ไอ้เฮียวันนี้โดนนำกี่ศูนย์วะเนี่ยฮัลโหลคนดู อะไรส้ม วันนี้โดนนำกี่ศูนย์วะคนดู เริ่มยั่วแล้ววะ ฮะ โดนคนโดนเด็ก โดนเด็กนำเหรอวะ เป็นสิบโอ้โหเย็ดเคแต้มขาดเหรอวะเนี่ย
อ่ะสี่ร้อยโอเคโอเค
หมอเอ้ยช่างซ่อมรถหน่อย <laughs> สวัสดีอดิศักดิ์ครับ คือเสียงอะไร
ฮะ ซื้อข้าว ไปไป หึไปไงคะ
จะไปแล้ว ขึ้นมานี่ก่อนดิ
บ๊ายบายฮะ ขึ้นเหรอตอนเนี้ยนะ
เออ
ให้ขึ้นตอนนี้เลยเหรอพี่คะเดี๋ยวน้องมาซื้อเอง
เดี๋ยว อ๋ออ๋อไม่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 
โอเคไปไปเลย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 
จะไปไหนก่อนวะ
ไม่ไม่แค่ไปซื้อข้าวกินเฉยๆครับ
ไม่ค่ะจะไปกินข้าวน่ะแต่คิดว่าคงไม่ต้องกินแล้วล่ะ
คือจะกินพี่
ไม่ค่ะจะไปกินข้าวต้มโรงพยาบาลอ่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> จะตายแล้ว <laughs> จะสลบอีกแล้ว
อ้าว แล้วโดนอะไรอ่ะ
ลมแดดค่ะช่วงนี้เป็นลมแดดนะอากาศมันร้อน
ก็อย่างว่านะคนทำผิดอ่ะมัน มันก็อย่างเงี้ยแหละ
มีข้าวไหมคะ
เลขอะไร
เลขอยากได้เลขอันไหนอะฮะ ห้าหกสามค่ะ
ยิ้มจนตีนกาขึ้นโอ้โห หน้ากูตึงกว่ามึงอีกอีส้วม
ห้าหกสามอะเลขกระเป๋าแต่หนึ่งสี่สามให้คุณนะ
อีแก เกินไปแล้วนะไอ้ส้มนะมึงอะฮะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
กินดิ
ลืม
บ้าปะเนี่ย
โอ้ อ่า
ทำไมช่วงนี้ได้ข่าวว่า ไม่คุยกับผู้ชายเลยเหรอ
คะ
ฮะ
จะว่าไม่คุยก็ไม่ใช่ค่ะคุยแต่ว่าเราต้องคุยแบบมีระยะห่างค่ะ
เหรอกลัวโลกเหรอ
กลัวศิลาค่ะ
ผมไปทำอะไรคุณได้
โอ้โห คุณทำได้ทุกอย่างค่ะ
แน่ใจ
แน่ใจค่ะ
ยังไม่ได้นอนเลยว่ะง่วงเดี๋ยวออกไปกินข้าวไอเทนแล้วกลับมานอนพักดีกว่า มั่นไว้นะสุดๆว่ะเดี๋ยววันนี้ตอนเย็น
หยิบแล้วขอบคุณนะคะ
ล็อกเป้า อืมดี อ่ะแล้ววันนี้ได้ข่าวว่าตีกับ เอ็น ที อาร์ ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ซาวดีนี่
ไม่เป็นไรค่ะถ้าพี่พูดแบบนี้หนูหนูแพ้บายเลยค่ะ แต่ว่าจริงๆตอนนี้หนูหนูก็ว่าหนูแพ้แล้วนะ
แพ้อะไร แพ้กูอีก ขอบคุณดาวห้าสิบดวงครับผมวิสรุตขอบคุณมากครับผมกราบขอบคุณงามๆครับ สวัสดีต้นครับ แพ้อะไร
ก็ยังไงตีกับ เอ็น ที อาร์ ยังไงก็แพ้อ่ะ
แพ้เพราะซาวอะดิ
หุย ไม่ใช่แพ้เพราะอ่ะพี่ดูจำนวนคนเขาด้วยค่ะ <laughs> เจ้าไหนไปสู้เขามีปืนด้วยนะ
แล้วไง ชอบปืนมันมากไหมล่ะ
แล้วไง แต่ว่าปืนพี่ใหญ่กว่านะ
ยังไม่เคยลองไม่ต้องพูด
เออหนูเห็นพี่ถืออยู่เมื่อวานพี่ก็ยิงหนู เมื่อวานพี่ยิงหนูตกฝั่งตรงข้ามเลยด้วยซ้ำ
ขอสเต็กหน่อยครับสิบจาน
แหนมมีไหมพี่มีอยู่ห้า
เดี๋ยวมีสาม
ขาย
อาร์ตี้มีไหม
ซื้อเปล่า
อาร์ตี้มีปะ
ไม่ครับ
ขอฟรีได้เปล่า
มีเท่าไหร่ พี่มีห้า
เสียงแปลกไปเหรอ ก็วัยรุ่นบ็อกซิ่งไง
นะกระเป๋าเลขอะไรครับ
สี่สามศูนย์ครับ แล้วกระเป๋าเลขอะไรครับ
อ่าสองหกสามครับ ทั้งหมดเจ็ดพันครับผมนะ ครับแหนมเรื่องอะไร
วันนี้ดูสาว Free Fire ยัง ดูแล้วครับดูแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ เอ้า ขึ้นมา จะไปไหม หรืออยู่กับเชฟซาวดี
ไป เชฟซาดี
ว่าทำไมมันหลุดอีกแล้ววะ
อะไรหลุด
บางคน
บางคนอะไรปลอมอะคะ
อะไรจะปลอมอ่ะ ก็ยังไม่เจ็บเท่านิสัยเธอปลอมหรอก
ฮะ
ไม่มีอะไร
อะไรนะ
ไม่มีอะไร
อะไร อะไรปลอมนะ
ไม่มีอะไร
อะไรนะ
ก็บอกว่าไม่มีอะไร
ปากแข็งเยอะจะมีงั้นเลย
บ่นอะไรอ่ะ
ไม่ค่ะคือทำเพลงเฉยๆน่ะได้ยินเหรอหนูว่าเสียงรถมันดังนะ
ลูกกูบ้าไปแล้วประสาทแดกไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ใช่จะไปแล้ว
บ๊ายบายนะคะ
อะไรป้าป๋าหนูไม่ได้บ้าหนูบายบายคนในระบบหัว
โอเคลูก โอเคลูก
หนูว่าจะไปแล้วเดี๋ยวหนูมาใหม่อีกสองชั่วโมง
เดี๋ยวป้าป๋าก็ได้ออกไปหาบังคับบังขาแล้วเหมือนกัน
ค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะป้าป๋า
โอเคลูก
บ๊ายบายค่ะคุณสิริ
อร่อย บายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
เงือบเงือบ
อุ๊ยหึบ๊ายบาย
เชิญ เชิญไปอยู่กับ ไอ้เสียงดี เอ็น ที อาร์ เถอะ
อ่ะเสียงดีอย่างอื่นไม่ดีก็ไม่เอานะคะ
อ๋อ ถ้าเกิดมันเสียงดีด้วย เอลดีด้วย
ไม่มีอะไรไม่มีใครดีเท่าคุณหรอก
คุณเคยลองหรอ
ไม่ต้องลองดูก็น่าจะรู้แล้วนะคะ
ก็ถือว่าตาถึง
แน่นอนค่ะประสบการณ์คือแต้มบุญ
แล้วประสบพุนล่ะคืออะไร
ประสบคุณเหรอฮะ
อืม
ขนมหรือเปล่า
อืม คิดไม่ทัน
อ้าว
ไปละ ไปละ บาย
บ๊ายบายค่ะ
ขอให้โดนกระทืบหนักๆ บาย เป็นไงหัวเราะทางเหงือกเหรอ
ยิ้มอยู่เหรอ
ไม่ได้ยิ้มนะ ผมไม่ใช่พวก
อ่า
ใช้โทนเสียงวัยรุ่น boxing อะ
จริงๆไม่ต้องไปหาหมอก็ได้นะคะหน้าก็น่าจะแดงอยู่แล้วนะ
ทำไมอะ
อ่ะช่วงนี้อากาศมันร้อนไงคะ
ไม่ได้ร้อนครับคนอย่างคุณอะไม่ทำให้ผมเขินได้หรอก
เรายังไม่พูดอะไรสักคำเลย
อืมงั้นเชิญนะครับ
อ้าว เดินหนีแบบนี้แสดงว่ามีใจนะคะ อ่าเดินต่อไปไม่หยุดก็แปลว่า ได้ที่ฮะ อุ๊ย บ๊ายบายนะคะดูแลตัวเองดี
เงียบปากไปเลย
ๆโอ้ย โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ บ๊ายบายนะ
อะไรเป็นอะไรเนี่ย บายบายโชคดี
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
บอกว่าไม่จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
ดูดเป็นอย่างเดียวโทษทีนะ
จุ๊บจุ๊บ
โอเคโชคดีไปละ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
มันยังไม่รู้อะไร แล้วทำไมโทรศัพท์ใช้ไม่ได้เนี่ยกูจะส่งหา จตรซะหน่อย <laughs> สวัสดีน้องมิ้นสู้มือเหรอ ผมเป็นวัยรุ่น boxing ไม่ได้แผ่วครับผมง่วงมากแล้วตอนนี้สมองผมไม่แล่นแล้วแต่เดี๋ยวผมต้องออกไปหาไอเทนก่อนไอเทนออกยังวะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผม